หญิงครับ
ข่าวแรกนี่ห้ามพลาดเลยนะพี่ปอ
ข่าวแรกเนี่ยตอนนี้ท่านถือว่าเป็นไอดอลของคุณพ่อผมนะฮะ
เหรอ คุณพ่อคุณบอกเองเลยเหรอ
นี่คุณพ่อบอกเลยว่าอาหลองนี่คือไอดอลของเขาฮะ
อ๋อเหรอ แหมคุณพ่ออายุเท่าไหร่
โอ้คุณพ่อผมเจ็ดสิบ
แหมโอเคโอเค รีบดูไว้ก่อนนะคะโดยเฉพาะคุณพ่อพี่ปอเดี๋ยวอาหลองเนี่ยเขาจะมาบอกถึงเคล็ดลับต่างๆอ๋อรวมถึงเรื่องราวความรักต่างวัยนะคะสี่สิบห้าปีไม่มีปัญหาค่ะ
ว่าเตะปี๊บยังไงให้มันทะลุอย่างนี้นะฮะ ครับ ครับผม
เป็นคู่รักข้าวไม้ปลามันที่กำลังจะถูกเออที่กำลังถูกจับตามองเป็นอย่างมากนะคะเพราะอายุเนี่ยห่างกันถึง สี่สิบห้า ปี ศิลปินแห่งชาติผู้กำกับผู้สร้างวัย แปดสิบสาม ปีนะคะอาฉลองภักดีวิจิตรและภรรยาวัย สามสิบแปด พิมสุภักดิ์อินทรีย์โดยรักครั้งนี้อาหลองบอกว่าไม่ได้หวือหวาอะไร
อืม
ขอปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาติสิ่งที่ทำให้ตัดสินใจเลือกผู้หญิงคนนี้มาอยู่เคียงข้างก็คือความดีรวมถึงกำลังใจที่ได้มาตลอดพอถูกถามถึงเรื่องระยะเวลาที่คบหากันอาหลองบอกว่ามันเป็นเรื่องของความรักไม่อยากจะรอเวลาแล้วเพราะอายุ
ครับ อ่า
แปดสิบสาม หลังจากภรรยาคนเก่าเสียก็อยู่คนเดียวมาตลอดลูกๆก็มีครอบครัวไปหมดตัวเองก็เลยอยากจะหาคนมาคอยดูแลให้กำลังใจค่ะ
เราคิดว่าเขาเป็นผู้หญิงที่จะ มาดูแลให้กำลังใจ ให้ความอบอุ่นให้ความรัก สำคัญที่สุดคือให้กำลังใจกับเราในการทำงานต่อไป มันก็ มันก็เป็นความรักแล้วก็การให้กำลังใจต่อกัน ผมคิดว่า เขาให้ชีวิตกับผมได้เขาบอกว่า เขาจะอยู่กับผม ตราบใดที่ ผมยังมีลมหายใจแต่สิ้นลม เมื่อนั้นแหละเขาถึงจะหยุดรักเรื่องมีลูกนี่แล้วแต่ธรรมชาตินะครับ เพราะว่าเราก็เป็นคนทำงานสุขภาพเราก็ตรวจทุกครึ่งปีนะครับ สุขภาพดีไม่มีคอเลสเตอรอลไม่มีความดัน ไม่มีโรคเบาหวานไม่มีโรคหัวใจ ตับไตไส้พุงอย่างดี
หวานมากค่ะอยู่ที่บ้านก็ อ่ายังไงอ่ะจะบอกว่ามีสีสันให้กับครอบครัวตลอดเวลาเป็นผู้ชายที่อบอุ่นนะคะ ชวนไปช้อปปิ้งบ้างทานข้าวบ้างอะค่ะทุกเย็นเลยอะเป็นผู้ชายที่เอาใจใส่ดีมากๆเลยอะค่ะคุณอา อ่าเข้าใจชีวิตของต่างวัยนะคะแล้วก็คุณอาให้เกียรติพิมพ์มาตลอดไม่ว่าจะเป็นการอยู่ด้วยกันสองคนหรือว่ามีอะไรหรือว่าไปเดินห้างคุณอาไม่เคยล่วงอะไรเลยคุณอาให้เกียรติตลอดเวลาตลอดเวลาที่คบกันเนี่ยไม่ว่าจะตื่นนอนกี่โมงหรือว่าไปกองถ่ายกี่โมงทานข้าวก็จะรายงานตลอดค่ะ
นี่
อืม
นะครับใครที่อยากจะทราบคือเราสัมภาษณ์อาหลองเนี่ยก็เลยแอบถามเผื่อคุณผู้ชมนิดนึง
หรือเผื่อคุณพ่อคุณ
นะครับ ด้วยป้าฟังไว้นะฮะ
<laughs> อ่า
<laughs> ถ้าเตะปี๊บดังเนี่ยนะครับนะฮะวิธีเคล็ดลับของอาหลองในการดูแลตัวเองนะครับง่ายๆเลยนะฮะกินอาหารที่มีประโยชน์
ค่ะ
และเป็นเวลา
อ๋อฮะ
นะครับดื่มเบียร์วันละกระป๋องอันนี้ไม่สนับสนุนให้ดื่มแอลกอฮอล์นะฮะแต่ดื่มเบียร์วันละกระป๋องเกี่ยวไหมอะ
ไม่แน่นะ
อ่ะนะฮะดื่มน้ำมากๆนะครับ
อันนี้สำคัญ
อ่ะกินวิตามินรวมกินกระเทียมสดและผักอยู่เป็นประจำ
อ่าฮะ
กินหอยนางรมอันนี้เติมเอง เห็นก็บอกว่ากินแล้วมันดี
<laughs> อันนี้ส่วนตัว อันนี้ส่วนตัวนะแหม
แล้วก็ไวกล้าวันละอ๋ออันนี้ก็เติมเอง
ไม่ไม่ใช่ละอันนี้ไม่ใช่ละแหมอรองเขายังเขายังแข็งแรงอยู่นะคะเออก็ขอให้มีความรักที่หวานชื่นแบบนี้ไปตลอดละกันค่ะ
โนนิด ครับผมผมเข้าใจนะคือเวลาเราอายุมากๆแล้วอย่างหนึ่งที่คนกลัวก็คือคนที่คอยดูแล
อืม
คนที่เข้าใจถูกใจคอยดูแลผมเข้าใจว่าเออ
ไม่น่า มีเมียเด็กเด็ก
เผื่อ
พอกันแหละ
แก่ๆไม่ไหว
เออพอกันนั่นแหละ
<laughs> โอเค
<laughs> รีบหลบก่อนนึกว่าจะคว้าซัดเรียง
ขอ